ภาพบรรยากาศของกิจกรรมในโครงการทอดกฐิน ห้าพัน วัดทั่วไทยครับ โดยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ได้ร่วมใจกันถวายกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด ณ วัดหนองตาดใหญ่ อำเภอศรีดา จังหวัดนครราชสีมาครับ เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ณ วัดหนองตาดใหญ่ อำเภอศรีดา จังหวัดนครราชสีมา ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายในงานได้มีคณะศรัทธาสาธุชนในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงเข้าร่วมกิจกรรมงานบุญเป็นจำนวนมาก พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายที่ได้น้อมนำกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัดมาร่วมถวาย โดยได้รับความเมตตาจากพระสมุบุญหนากตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดหนองตาดใหญ่เป็นประธานสงฆ์ สำหรับประธานพิธีทอดกฐินสามัคคีในปีนี้ได้แก่กัลยาณมิตรอรพันธ์ขจัดมนทินนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าไตรกฐินถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่ผู้แทนคณะสงฆ์จะได้กล่าวพเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกฐิน ส่วนศรัทธาสาธุชนนะครับก็ได้ร่วมกันถวายบริวารกฐินและจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ซึ่งการทอดกฐินสามัคคีณวัดหนองตาดใหญ่ครั้งนี้เพื่อจะนำปัจจัยบริวารกฐินไปใช้ในการบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุทุกสิ่งภายในวัด รวมถึงอาคารสถานที่ที่ชำรุดเสียหาย เพื่อเป็นสถานที่รองรับศรัทธาสาธุชนมาร่วมกันบำเพ็ญบุญ แล้วก็ประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกัน สำหรับงานบุญทอดกฐินสามัคคี ซึ่งถือได้ว่าเป็นกาลทานหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งนะครับ เป็นกุศลที่เกิดขึ้นจากความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพุทธศาสนิกชน และก็ยอดกัลยาณมิตรทุกท่านนำมาซึ่งความปลื้มปีติใจให้กับผู้ที่ได้มีโอกาสร่วมกันสั่งสมบุญ ในวันนี้ครับบุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์นะครับของพระสมุบุญหนากตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดหนองตาดใหญ่ ถึงความปลื้มใจที่ได้เป็นประธานสงฆ์ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรติดตามรับชมรับฟังได้ในช่วงนี้ครับ
เอานี่นี่ละปลื้มใจมากปลื้มใจมากนี่แหละขนาดไม่ไปหานั่นนี่ โยมก็ยังมีติดต่อมาโยมน้อยติดต่อมานี่แหละปลื้มใจจุดนี้แหละโอ้เราเนี่ยยังมีคนคิดถึงเราเราก็ อาตมาก็คิดอย่างนี้ถือว่าธรรมชโยนี่ ฉันนี่ติดตามมาตั้งแต่บวชที่แรกเลยแต่พอสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่บวชเคยไปยันมานิมนต์ไปมิติกาละให้ทุกๆวัดไปอาตมาก็ไปร่วมงานทุกๆงานนี่แหละไม่เคยขาดมีความดีดีดีใจอย่างมากทางธรรมกายมาก็มีความภูมิใจเพราะว่าพระของเรามันครบทุกสิ่งอะไรสถานที่ทุกสิ่งทุกอย่างอาตมาถือว่าไม่ปกข้องนี่นี่ส่วนนี้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ดีใจส่วนนี้ด้วย แล้วก็อนุโมทนากับหลวงพ่อวัดธรรมชัยโยที่เป็นผู้ที่คอยดูคอยแลคอยสอดส่องก็ว่าได้ เวลายังไงอะไรท่านก็ไม่เคยนั่นมีงานมีการเคยแยกเคยเรียกไปเหมือนกันนะเออในงานก็ดีนะเออเธอฝากถึงท่านด้วยขอให้ท่านนี่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเออให้มีความอ่า ไม่มีความเดือดร้อนแก่ใครให้มีสุขภาพท่านดีต่อไปให้จะได้อยู่ร่วมศาสนาต่อไปอ่าอย่าลูกศิษย์ลูกหาหรือทุกคนนะชาวญาติชาวโยมนี่แหละให้เป็นคนที่ได้อยู่ปกปักรักษาท่านขอให้ท่านมีอายุ ได้หลายๆปีละร้อยปีสิบปีร้อยปีตลอดไปนี่แหละเออตลอดกันนานเตนนะนั่นแหละโยมนี่นะภูมิใจเป็นอย่างมากฝากความคิดถึงไปหาท่านคิดถึงอย่างมากเออ
เดินทางมาจากซีแอตเทิลค่ะ ประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อมางานบุญกฐินโดยเฉพาะค่ะ เป็นประธานกฐินในครั้งนี้ก็ด้วยความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ และลูกกราบแทบเท้าขอขับขอบพระคุณหลวงพ่อที่ได้เมตตาต่อลูกๆ บุญกฐินครั้งนี้ปลื้มมากเจ้าค่ะ เมื่อลูกๆหลวงพ่อหรือ ผู้มีจิตศรัทธา ที่รู้ข่าวงานบุญกฐิน ห้าพัน วัดหรือบุญกฐินสำริดหรือบุญกฐินทุกอย่างนะคะ อยากขอเชิญชวนนะคะ มาร่วมสนับสนุน บุญกฐินเพื่อทนุบำรุงพุทธศาสนาของเราให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป และบุญนี้เป็นบุญที่บุญใหญ่และเป็นสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ชาวพุทธของเรา ปีหนึ่งมีหนเดียวแค่นั้นเอง วัดหนึ่งก็ทอดกฐินได้หนเดียว เพราะฉะนั้น ขอเชิญชวนทุกท่าน มาร่วมบุญกฐินด้วยนะคะ มาทั้งร่วมแรงร่วมใจร่วมกำลังทรัพย์ ท่านใครมีมากก็ทำมาก มีน้อยก็ทำน้อย ไม่มีก็มาร่วมบุญมาศรัทธาด้วยกันนะคะ ถ้าใครได้ยินข่าวนี้ก็ขอให้ มาร่วมกันนะคะ อย่าขาดบุญใหญ่นะคะ
ก็ก็ก็ไม่เคยเห็นมีครับเพราะว่าก็มีแต่ชาวบ้านทำเองไม่เห็นทางนอกมาร่วมอย่างนี้ครับก็เป็นกฐินสามัคคีอย่างนี้ได้ยินข่าวว่าทางวัดพระธรรมกาย ของหลวงพ่อมาร่วมก็ก็ดีใจครับดีใจอย่างสูงยิ่งครับผม ชาวบ้านหนองตาดใหญ่ สามสี่ หมู่บ้าน ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ขอขอบพระคุณทางศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อ ครับวัดพระธรรมกายครับที่ ครับกรุณามาร่วมครับกฐินสามัคคีของวัดหนองตาดใหญ่ครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งครับ